ว้าไม่โดนครับรับไม่จริงรับไม่จริง ไม่โดนครับโดนครับโดนโดนครับ โอ้ โอ้ โดน โดนเต็มบ้าน กระโดดใช่ไหมครับโอ้ยเหล็กยังวันได้อยู่นะครับ อะไรครับมาดูกัน โอเคเราโดนแล้วครับ โดนครับโดน อืม อืม โดนคู่ครับโดนคู่ สวัสดีครับพบกับ Fishing on Tour นะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ หลังเกาะหลัง โบ๊ทนะครับหลังโบ๊ทลาคูนนะครับบริเวณเกาะแก้วนะครับเป็นหัวท่าของเกาะแก้วนะครับซึ่งมาขึ้นเรือนะครับวันนี้เราไป สาวขนนะครับแล้วก็เกมแคโลต่างๆนะครับผมเดินทางมาครับนาเป้นะครับนาเป้ Fishing ครับ
สวัสดีครับ
เป้ Fishing Channel
กินก่อนครับเดี๋ยวไม่มีอะไรอ้วก
กำลังยับอยู่เลยครับ แล้วก็นักล่าครับพี
ครับผม
ดับเบิลยู ดี
อยู่ไม้หูกวางครับตอนนี้ ไม้หูกวาง
<laughs> หูกวาง <laughs> วันนี้ลมเป็นยังไงบ้างครับนักล่า
โอ้น่าน่าจะมีเดิงมีเดิงวันนี้
ฟังฟังแล้ววันนี้เราจะไปไหนกัน
ข้างนอกน่าจะมีเดิงครับ ไปลิเป
ไปลีเป๊ะ สตูล
ไม่รู้เขาพาไปไหนไปไหม
<laughs> วันนี้เรา เราจะไปลิเปนะครับถ้าออกลิเปไม่ได้ก็น่าจะเกาะรังครับ <laughs> เพราะว่าสภาพอากาศวันนี้นะครับลมเข้านะครับลมเข้าเมื่อช่วงหัวรุ่งนะครับที่จริงช่วงเช้าวันนี้จะเบานิดนึงนะครับแต่เดี๋ยวด้านนอกเราไม่รู้เป็นยังไงนะครับวันนี้เรามาในเกมสาวขุนนะครับสาวขุนนะครับแล้วก็แกโลนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ เอ๊ะ ไหนเนี่ยไปด้วย ลอง ฮะ อืมแต่พอเก็ตเลย
ไม่เอาเจไป
อ่าเรื่อง โอเคครับตอนนี้นั่งเรือประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับลงสาวขนกันก่อนนะครับเป็ดสาวขนเบอร์สิบสอง ถึงคอเราลงสาวขนกันก่อน น้ำลึกน้ำลึกน้ำกี่เมตรกันบ้าง ยี่สิบอ่า ผมมองเลขน้ำสาวขนกันก่อนครับ ผมไม่ดีส้ม แต่เป็นไหลอีกแล้วอ่ะ ไม่โดนครับรับไม่จริงรับไม่จริง รับไม่โดนครับอือโดนครับโดนโดนครับ อืม อืม โดน โดนแก้มบังแล้ว โดนโอ้เป็นพวงแล้ว โอ้โอ้สีขุน โอ้ยเสร็จนะแก้มบัง โอ้ยเอาไป อ่ะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ปลาปลาได้ยังไงวะ ปลาได้ได้นี่ใช่ไหม โอเค เอาหน้ากายเร็วเร็ว ใส่สวยเลย โอ้ โอ้ โดนครับโดน โดน โดน โดนครับนาก้าก็โดน โอ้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 ช่วยหน่อยช่วยหน่อย นั่งไปก่อนสามนาที อ๋อรุด มันเหลืองครับ
มันเลี้ยงยิงกันเลยรู้ได้ไงครับ โอ้โหขวามาเร็วขวามาเร็ว
โอ้กินหน้าดินเลย
ตัวเลี้ยง
อืม
ตัวเล็กมันไม่เอา
กินหน้าดินเลย น้ำมันไม่ค่อยเดินกันนะ น้ำมันไม่ค่อยเดิน
บกตาเลย
โอ้ย
แต่ว่าตาเป็นแต่ที่ว่าเป็นตา
กับ
ไม่มามาอยู่เด้อ
โอ้กล้วยกล้วยครับกล้วย
กล้วยมาเลยครับตกปลาได้กล้วยแล้ว
มาลงปลาหรือกล้วยครับ
ระวังนะครับนะตอนผมเพลงกิบนะครับ
โดนครับโดน
นั่นไงครับ
อืม
ปันโดนครับปัน
อืม
ไม่โดนเลย
อะไรลูก
มันเหลือง
เฮ้ยมาอยากขึ้นมาเลย
นะครับ
เอาไม่มาเรื่อง อะไรแก้อยู่นี่ หลังเกี้ยว หลังเกี้ยว โอ้ลังลังลังเล่งเล่ง เล่งเล่ง อ่าลังลัง ไก่ยกมาแล้วครับ เล่งเล่ง เดี๋ยวขอต้าข้างล่างกันนะ
ตามว่าหลัง
พี่บอกว่าตายที มันเหลืองเป็นพวงครับ อะไร โอ้ยมันมันรู้ เหมือนมันรู้เลยฮะ
เอ้ยอันนี้เปียยัง เปียไหม
มัน โอ้นักกล้าก็โดนครับ
กันเหมือนกันโอ้ยเหมือนกันโอ้ย
ไม่โดนถึงกันก็เดียวนี่ อะไรกันนะพี่ความรู้สึกว่า กระดอใช่ไหมครับ กระดอใช่ไหมครับโอ้ยเบรกยังวันได้อีกนะครับ
อย่าติดตาล่างเพราะ
อะไรครับมาดูกัน โอเคเราโดนแล้วครับโอ้โห
เปล่า
โอ้โหโอ้โหเอามันขึ้นมาให้ดู
มีตัววิ่งมีตัววิ่งตัววิ่งตัววิ่ง
เบตเตอร์ไหมเบตเตอร์ไหมเบตเตอร์ไหม
โอ้
ว้ายตัวที่สามของเขาโอ้ยรอยจริง เดี๋ยวเอ้ยเอ้ย
มาแล้วลูกจ้า
ตัวที่สามของเขาครับโอ้โห
มาแล้ว จะทำด้วย โอ้ยมาแล้ว
เด็ดจริงๆของเขาตัวที่สามเลย อืมโดนอีกแล้วครับ หมานจริงๆ ไง
ไอเด็ก
ว้า
อยู่ข้างของเลย
สีเงินสีเงิน
ที่เด้ง
อะไรเกมบังเลยไปดิน โอ้ระวัง โดนสองสองคนนะครับ สองกันสองกันนะครับนักล่าขาด นาเป้ยังอยู่ครับนาเป้ยังอยู่ครับ นาเป้ยังอยู่ครับ นาเป้ยังอยู่ครับ เวเตอร์ไหม
ไปเติมมา
เวเตอร์ไหม แกมบังแกมบัง เฮ้ยเฮ้ยป่ามาได้ผมมัน โอ้ย
มีวิ่งไหมวิ่งวิ่ง
เอาเลยเอาเลยยกขึ้นมาเลย
โอ้โห โอ้โห
สวยงามครับ
ว้าว
แก้มบางบาง แก้มบางบาง
เกมบางๆจะไว้ใจได้จ้า
ทำไมไม่กัดของเราวะ
นี่นะครับผม เลยครับน้าปาน จะยิ้มได้กับเพื่อนก็ไหมครับจะยิ้มได้กับเพื่อนก็ลุด
ผมว่ากลางผมว่ากลางปาน ผมว่ากลางปาน ผมว่ากลางปานครับ
มงมงไม่วิ่งเลย
โอ้โหหัวเทียมหัวเทียมหัวเทียม
หัวจบ
โอ้ย
มาแล้ว
เห็นแล้วเว้ย
มาแล้ว เราทำได้ครับ
เฮ้ย
ช่วยดิ ช่วยดิช่วยทางนี้ดิ
เดี๋ยวดิ
ตัวตัวเล็กให้ปล่อยว่ะ
ฮะ
ตัวเล็กให้ปล่อย
นี่ ในที่สุดเราก็เจอครับ
เจอแล้วครับ
นี่ครับ
และเราก็หากันจนเบียร์อุ่นเบียร์ก่อน
อ๋อ
เอาเลยไหม เอาเลยนะ
อะไรครับอะไร
ไปก่อน
แบนแบนครับแบนแบน อ่านักล่า แบนแบน แกมบางครับ ลายเปีย อุ้ย ดีไม่จมอีกยัง เจ๋งเลย
โง่กองมันกันได้หรอวะ
ขึ้นมา มงแดงมงครับมงแน่นอนมงแน่นอน
ตัวเยอะไม่มีแบบ
นะเป้เฮ้ย
ตัวเยอะที่ทำก็
เนี่ยติดปากมันชิก ไม่ไม่จ๋าเลย เอาเอามุงใส่จ๋าดิเป้
ไม่จ๋าเลย
โดนคู่ครับโดนคู่ อ๋อคนเดียวอะ
นี่ครับกิ่งกันจังเลยโอ้กัดกัดหลุดหลุดกัดกัด หลุดหลุด เอาแล้วครับเอาแล้วครับ เดี๋ยวเร็วโอ้โอ้ โอ้มีก่อนครับมีก่อนอีกไปอีกโอ้ โอ้
ไม่ต้องตัวเยี่ยม
โอ้ย
ก็ไม่ต้องตัวเยี่ยม
รอยรอยจริงไง รอยจริงไง
ตัวเยี่ยมก็ไม่ต้อง
โอ้
ไอ้นี่เราตัวนี้ไปเลย
ไอ้ยา มันกิ่งกันจังครับกิ่งกันจัง
อย่านี่นี่จ้าไปเล่นเลยจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาโจโจโจ เดี๋ยว
น่าจ้าจ้าดี
โอ้เจือเต็มหมดทั้งเดียวนะมัน บางเกี้ยว
นะครับ
ตอนนี้นอนนี่
ทำให้โดนอีกแล้วครับ โอ้โดนกันสองคน ไปเลยวะ โอ้มาแล้วครับแท็กล่ามาอีกแล้ว อะไรครับเนี่ย โอ้หลังเกี้ยว โอ้ เร่งเร่งเร่ง รับไหมนะ
ไปเอาแล้ว
ไปครับจังแล้ว ขังงวนร้อย เช็คล่า
วันนี้ว่าตรงนี้มาแล้ว
<laughs> เรือรบเรือ
ยกตี
อ่า
ลุกเป็นเร็ว
อืม
บอกขึ้นไม่ก็สนับไปอย่างเดียวเลย
เอ้ยไปแล้วอี
ใจเห็นตัวหรือไม่ บอกขึ้นไปครบตัวหนับไปอย่างเดียวเลย
ไหนครับแบนกลมยาวสั้น
ใจเห็นตัวหรือไม่
<laughs> อะไรครับเนี่ย อะไรครับ
เรื่องมันจะเปิดแล้ว
นะ รับว่าวันนี้รับว่า
วันนี้ทำบุญมาเยอะเลย
รับว่าตัวที่บาทอยู่
ไอ้เหี้ยมันก็
รับกับรับ
การเป็นยังไงครับนะ
รับกับรับ
เหมือนเดิมนั่นแหละ
อืมอืม
ไปจะปล่อยปลาไหม
อืม มาดูครับ
ดูนะครับว่าไปจะปล่อยปลาไหม ไปเอาขึ้นมาเลยดิ ไปจะปล่อยปลาไหมครับ เออ ปล่อยปลาเป็นว่าเล่นครับ
แบนหัวสั้น โอ้ยเฮ้ย นี่ครับ ปลาเขาปลาข้างฟอน นี่ครับ ผลงานครับผลงานรวมๆวันนี้ครับเคโลไมโครเอ่อสาวขุน เห็นบาง
นี่มากิน
วันไหนเรือ
มะนาวโซดา
ผลงานของวันนี้ กับ ไต ใหม่นะครับพี่ใหม่
แต่ไหมแต่ไหม
นี่ เฉมๆนะครับสาวขุน เป็นไงนะพี่
อ่อนเนี่ยฝีมืออ่อน
หลับรอย
ปล่อยปล่อยหมดปลาตาแดงกล้องอยู่เลย
ไปไปเช็คสภาพอ่าสิ่งแวดล้อม
วันนี้อ่อนมากเลยวันนี้
นี่ครับ จมหน้าผู้ปล่อยปลา
อ่อนอย่างแรงวันนี้
โอเค
เอาแหวงเบื่อนี่